924นะ แล้วก็เอ้ย826เออ เออเออ
นี่จ้ะแม่ค้า
เออจ้ะจ้ะแป๊บหนึ่งนะพี่20จ้ะ
ขอบคุณจ้า
เออ
แผนน้องนี่สุดยอดจริงๆเลย ได้ผักมาฟรีๆแบบไม่ต้องจ่ายเงินแม้แต่บาทเดียว
ทั้งหมดก็เป็นเพราะความมือเบาแล้วก็ความเนียนของพี่นั่นแหละ ส่วนอีแม่ค้านั่นก็โง่โง่ไม่แหกขี้ตามาดูอะไรเลยว่าโดนขโมยผักไปแล้วอะ กล้องวงจรปิดก็ไม่ยอมติด
ร้านเราก็มีแต่กำไรล้วนๆเลยสิเนี่ย
เออพี่ร้านเนื้อสัตว์อะเขาเปิดแล้วใช่ปะ
ตอนนี้เหรอ น่าจะเปิดแล้วนะ จะบอกนะว่าน้องจะลดต้นทุนเนื้อสัตว์ด้วยอ่ะ
ก็ใช่นะสิพี่ เนื้อสัตว์อะมันแพงกว่าผักนะ ถ้าเกิดว่าเราได้เนื้อสัตว์มาฟรีๆอะรับรองเลยว่าเราจับเสือมือเปล่าแน่นอน
มีแต่รวยกับรวยนะร้านเราเนี่ย ไปรีบไปกัน
ได้เลย งั้นเดี๋ยวฉันเอาผักพวกนี้ไปเก็บตู้ก่อนนะ
รีบไปล่ะ เดี๋ยวพี่ไปดูร้านเราไว้ก่อน เผื่อคนเยอะแล้วได้เปลี่ยนแผนไปร้านอื่น <laughs> รวย
หืมฉันว่าแล้วว่าพวกแกต้องขโมยผักฉัน ฉันจะเอาเรื่องให้ถึงที่สุด
อ้าว แม่ค้าขายผักนี่ ตามมาทำไมเหรอจ๊ะ
หืม พวกสันดานยังจะกล้ามาถามอีกนะไอ้พวกหัวขโมย
เฮ้ย กล้าดียังไงวะมาด่าน้องสาวฉันเนี่ยแล้วไหนหลักฐานมีเปล่าบอกพวกฉันเป็นโจรเนี่ยมีไหม
ใช่ พวกเราไปขโมยอะไรของแกไม่ทราบ
ก็ผักในมือพวกแกนี่ไงฮะ ซื้อไปแค่20 บาท แต่หอบไปเป็นกอบเป็นกำเลยนะ เอาเงินมา ไม่งั้นนะ ฉันจะเอาเรื่องพวกแกให้ถึงที่สุดเลย
ไม่กลัวเว้ยอยากแจ้งก็เชิญเลย ระวังโดนฉันแจ้งกลับข้อหาแจ้งความเท็จละกัน
ออกไปเลยนะ อย่ามาเหยียบร้านพวกฉันอีก หน่อย ร้านแกคงจะขายไม่ดีแหละสิท่าถึงได้มาหาเรื่องเอาเงินจากคนอื่นแบบเนี้ยนี่อีพวกมักง่าย
พวกแกนี่มันเลวจริงๆเลย คอยดูเถอะฟ้าดินจะลงโทษ
ไม่เคยกลัวอยู่แล้วเว้ย
ออกไปเลยนะ พวกฉันจะทำมาหากิน ไม่มีเวลาว่างมาเถียงกับแกหรอก ออกไป ไป ออกไปแล้ว
เซ็งจริงๆเลย มาโดนพวกมิจฉาชีพมักง่ายหลอกซะได้
แม่ค้าครับ เกิดเรื่องแล้วครับ ผมขอโทษจริงๆนะครับที่ผมสะเพร่าเองผมขอโทษจริงๆครับ
อ้าวเจ้าของแปลงผักนี่ขอโทษฉันเรื่องอะไรฉันไม่เข้าใจ
นี่ถ้าผมพูดไปแล้วเนี่ย คุณอย่าโกรธผมนะครับอ๋อแล้วนี่คุณขายผักไปเยอะยังครับ
ไม่เยอะหรอกเพิ่งขายไปได้เจ้าเดียวเอง
คือไอ้เคนลูกน้องผมอะครับมันเพิ่งมาสารภาพว่ามันทำยาฆ่าแมลงเนี่ยหกลงไปในแปลงผักของคุณเนี่ยที่คุณรับมาขายอะ ผมขอโทษนะครับเดี๋ยวผมจะชดใช้ให้ทั้งหมดเลยนะครับ
ดีเลยไม่ต้องชดใช้ฉันอะไรทั้งนั้นแหละ
นี่หมายความว่าไงคุณไม่โกรธผมอะครับ
ไม่ฉันไม่โกรธคุณหรอก ฉันน่ะจะแก้แค้นพวกมันให้สาสมเลยนะ ดีนะที่พวกมันเนี่ยซื้อไปแค่เจ้าเดียว
แก้แค้น
คุณเนี่ยมาช่วยฉันรีบเก็บแผงผักด่วนๆเลย
อ๋อครับงั้นเดี๋ยวผมช่วยนะครับ แก้แค้นอะไรวะ
มานี่เร็วมา
โชคดีจริงๆเลยที่ร้านเนื้อสัตว์ไม่มีกล้องวงจรปิด แบบเนี้ยเราก็ประหยัดค่าใช้จ่ายไปได้เยอะเลย
นั่นน่ะสิ เตรียมตัวรวยกันเลยเราเนี่ย จากเนี้ยเราไม่ต้องซื้อวัตถุดิบอีกต่อไปแล้ว
เออนี่พี่หนึ่ง เมื่อกี้เนี้ยฉันเห็นที่ร้านซูเปอร์มาร์เก็ตอ่ะมันวางแพ็คน้ำไว้ที่หน้าร้านอ่ะหรือว่าเราจะไปขโมยมาขายดี
เอา แล้วเมื่อกี้น้องทำไมไม่บอกพี่อ่ะพี่จะได้ยกมาเลย
ก็ฉันกลัวยกไม่ไหวแพ็คน้ำมันหนักนะพี่
พวกเราอ่ะทำได้อยู่แล้ว เชื่อมือพี่สิ
ได้งั้นเราไปช่วยกันยกมาเลยแล้วกันนะค่อยๆยกมาเดี๋ยวจะโดนจับได้
<laughs> ได้เลยน้องรัก
เฮ้ยนี่ พวกแก ขโมยเนื้อหมูร้านฉันไปใช่ไหมฮะหายไปเป็นโลเลย
อย่าปากพ้อยนะเว้ยพูดจามักง่าย
ใช่จะมากล่าวหาเอาหลักฐานมาด้วยนะคะ
นี่จะบอกนะว่า ทำเงินเป็นขบวนการเลยเนี่ยฮะ
อย่ามาปากดีที่ร้านฉันเว้ยออกไป
ฝากไว้ก่อนเถอะสาธุขอร้านพวกมึงไม่เจริญหรอกไม่เจริญคอยดู
มันโกรธว่ะมันโกรธว่ะ ไม่โง่เองไม่ติดกล้องวงจรปิด
โง่โง่แล้วไม่เจียมตัวด้วยอ่ะ ฉันว่าฉันเริ่มหิวแล้วอ่ะเราไปทำอะไรกินก่อนจะทำขายดีกว่านะ
ได้เลยค่ะเดี๋ยวพี่ทำให้กินเอง
เฮ้ยคนทำมาหากินก็ยังมาขโมยกันได้เนาะ ร้านก็ไม่มีกล้องวงจรปิดซะด้วยสงสัยต้องรีบไปติดแล้ว เฮ้ย แม่งเอ้ย
เอ้า
อ้าว
นี่มันเฮียที่ขายเนื้อสัตว์หน้าปากซอยนี่มาทำอะไรคะ
ก็อีกสองพี่น้องร้านเนี้ยดิมันขโมยเนื้อหมูร้านเฮียมาแล้วเฮียไม่มีหลักฐานเอาผิดมันอะ
เฮียสองพี่น้องเนี่ยมันก็มาขโมยผักร้านหนูเหมือนกัน
จริงไหมเนี่ย
จริงสิคะแต่เฮียเนี่ยไม่ต้องห่วงนะเดี๋ยวผลกรรมอ่ะก็ตามสนองพวกมันแล้วรอดูความบรรลัยได้เลย
เดี๋ยวเฮียจะรอดูเดี๋ยวไงเฮียขอกลับร้านก่อนแล้วกันไม่มีคนเฝ้าอ่ะเดี๋ยวมีใครมาขโมยอีก สาธุขอให้เป็นอย่างนั้นแหละลูกนะ
ผมเข้าใจแล้ว ว่าทำไมคุณถึงไม่โกรธผมเรื่องไอ้ ยาฆ่าแมลงนั่นน่ะก็เพราะมันขโมยผักของคุณนี่เอง
ใช่นะสิ แต่เดี๋ยวกรรมก็ตามมันทันแล้วแหละ ฉันจะไปรอดูพวกมันเลย
ดีงั้นผมไปด้วย
โอ้ย ของฟรีนี่มันอร่อยจริงๆเลย
ใช่ค่ะคราวหน้าฉันว่าเอาพวกน้ำปลาแล้วก็เครื่องปรุงติดไม้ติดมือมาด้วยดีไหมคะของพวกนั้นก็ราคาแพงเหมือนกันนะคะ
พี่ก็ลืมคิดไปเลย คราวหน้าเนี่ยบอกพี่ด้วยนะ
ได้จ้ะ
เฮ้ย พี่ปวดท้องว่ะ โอ๊ย โอ๊ย
ฉันก็เหมือนกันน่ะ พี่ใส่อะไรลงไปในข้าวเนี่ย
พี่ก็ทำตามปกตินะพี่ไม่ได้ใส่อะไรพิเศษเลยอุ๊ยพี่ปวดหนักแล้วว่ะอุ๊ย
ฉันขอเข้าก่อนนะ
ไม่พี่ก่อนเถอะ
หนูก่อน
พี่ก่อน
หนู
พี่ก่อน
ปล่อย ฉันไปก่อนนะพี่
พี่หนักกว่าพี่ก่อน
โอ๊ยไม่เอา
เป็นไงบ้างจ๊ะ ผักร้านฉันเนี่ยอร่อยไหม
นี่พวกแกใส่อะไรลงไปในผักฮะ
คุณโอนี่เขาไม่ได้ใส่หรอกครับ แต่ว่าพอดีว่าลูกน้องผมเนี่ยมันดันทำยาฆ่าแมลงหกใส่
ฮะ ยาฆ่าแมลง
ยาฆ่าแมลงเหรอ
แต่ว่าโชคดีนะครับที่พวกคุณเนี่ยขโมยมากินเองซะแบบเนี้ย
สมน้ำหน้า <laughs> ให้ทุกแก่ท่านทุกนั้นถึงตัว
พาพวกเราไปโรงพยาบาลหน่อยนะคะฉันไม่มีแรงแล้วค่ะ
ได้ครับแต่ว่า คุณต้องสัญญาก่อนนะครับว่าคุณจะยอมสารภาพผิด ผมถึงจะพาไป
พวกเราเป็นคนขโมยผักกับเนื้อสัตว์ร้านคนอื่นมาแล้วมาใช้ร้านตัวเองครับ พวกเราผิดแล้วขอโทษนะครับ
ใช่ค่ะพวกเราสำนึกผิดแล้วอ่ะพาพวกเราไปหาหมอทีนะคะ
ทีหลังนะอย่าทำแบบนี้กันอีกนะฮะเวรกรรมมันมีจริงเข้าใจไหม
คุณไปครับ